ในโลกนี้ ผู้คนที่ยังแสวงหา แต่ยังไม่ได้พบคำสอนอันถูกต้อง มักจะเดินไปบนเส้นทางที่สุดโต่งอยู่สองสาย สายแรกคือการทรมานตนเอง พวกเขาเชื่อว่า การบีบคั้นร่างกายคือหนทางแห่งความบริสุทธิ์ การกระทำนั้นมีรากเหง้ามาจากความเห็นผิด ต่างอะไรกับการพยายามซักผ้าที่เปื้อนโคลนด้วยโคลนที่เปื้อนกว่า มีแต่จะยิ่งสกปรก สายที่สองคือการหมกมุ่นแสวงหาความสุข พวกเขาเชื่อว่าการเสพเสวยกามคุณให้เต็มที่คือจุดหมาย การกระทำนั้นมีรากเหง้ามาจากตัณหาคือความอยาก ต่างอะไรกับคนกระหายน้ำที่พยายามดื่มน้ำทะเลเพื่อดับกระหาย ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหาย รากเหง้าของปัญหามีเพียงความไม่รู้และความอยาก แล้วยาขนานใดเล่าที่จะรักษาโรคทั้งสองนี้ได้ เพื่อให้เจ้าได้เข้าใจการจ่ายยาที่ตรงโรคและค้นพบทางสายกลางอันประเสริฐ จงกดติดตามไว้ เพื่อให้ธรรมโอสถนี้ได้เยียวยาจิตใจของเจ้า หนทางของเราคือการใช้ยาให้ตรงกับโรค สำหรับผู้ป่วยด้วยโรคแห่งความอยาก ที่มีอาการร้อนรุ่ม ยาขนานเอกของเขาคือความสงบหรือสมถะ สำหรับผู้ป่วยด้วยโรคแห่งความไม่รู้ ที่มีอาการมืดบอดเห็นผิด ยาขนานเอกของเขาคือ แสงสว่างแห่งปัญญา หรือวิปัสสนา นี่คือทางสายกลาง ทางอันเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง